สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับหมอผิงดูไพ่ทำนายดวงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เจอกันค่อนข้างที่จะหลายวัน หลายอาทิตย์ แล้วก็หลายเดือนเลย ทุกคนยังสบายดีอยู่ใช่ไหมคะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยเข้ามาฟังเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กดแชร์ด้วยก็ดีนะคะ จะได้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มี 3 กองไพ่ให้เลือกนะคะ เป็น pick a card แบบสนุกสนุกนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องจริงจังนะคะ ฟังไว้นะคะ เพื่อถ้ามันตรงกับพลังงานคุณนะ หรือตรงกับดวงที่คุณเจออยู่ในขณะนี้นะคะ ก็แค่เก็บเอาคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปปรับปรุงไปแก้ไขนะคะ เพื่อจะได้ลดปัญหาที่จะเจอในอนาคตนะคะ ให้ระวังนะคะ แต่ไม่ได้ให้ใช้ชีวิตแบบระแวงเนาะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะคะ เราก็จะพูดมากเกินไปแล้ว <laughs> นะคะ มีอยู่ 3 กองไพ่ หน้าไพ่กองที่ 1 นะคะ ถ้าคุณชอบพระแม่กาลีปางไหนนะคะ ภาพไหนนะคะ ก็ให้คุณเลือกภาพนั้นได้เลยนะคะ มี 3 กองไพ่นะคะ ชอบกองไหนคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ปีนี้ช่วงปีแรกของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ทุกคนน่าจะอยากรู้เช็คดวงตัวเองว่าครึ่งปีเนี่ยฉันควรทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวให้พระแม่กาลีนะคะ ท่านมาคอยแนะนำให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ ท่านก็แนะนำมาว่านะคะ ครึ่งปีเนี้ยช่วงปีแรกนะคะ ครึ่งปี 2024 ตั้งแต่มกรามาจนถึงมิถุนาเนี่ยนะ ก็มีหลายคนนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่จะสมหวังไปดังใจหมายของเราทุกอย่างนะคะ บางคนก็มีทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างบ้าง ขัดแย้งกับคนในครอบครัวบ้างนะคะ เพื่อที่คือการทำงานหรือว่าการที่เราเป็นสัตว์สังคมอ่ะ ท่านก็บอกว่าคนสองคนอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความคิดที่มันไม่ลงร่องลงรอยกันอ่ะ มันอยู่ด้วยกันได้ นี่คือสิ่งที่คุณควรจะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะ บางอย่างอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจเราซะหมดทุกอย่าง บางอย่างไอ้สิ่งที่เขาพูดมันก็คือความจริงนะคะ เรานะคะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติของเรานะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้มีความสุขให้ได้นะคะ การที่เราอ่ะคอยขัดแย้งคือท่านจะบอกว่า คนอื่นอ่ะบางคนอ่ะเขาพูดไม่เข้าหูเพราะว่าทัศนคติของเขากับทัศนคติของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเราก็แค่อยู่เงียบๆแล้วก็รับฟังในสิ่งที่เขาพูดถ้าวันนี้เรายังพูดเรายังสวนกลับเราก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยคนเนี้ยเขาคิดยังไงเขาทำอะไรเขาอยู่ยังไงนะคะแล้วคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางไปต่างจังหวัดได้เดินทางไป พัฒนาหรือไปบุกเบิกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะไปครั้งนี้นะคะไปแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำกลับมานะคะหรือไปครั้งนี้ไปแล้ว ตั้งตัว สร้างรากฐานได้อย่างมั่นคงแน่นอนนะคะอันนี้ก้าว confirm นะคะแล้วก็ ท่านบอกว่าเอ้ยบางสิ่งบางอย่างทำมา5อย่าง สมมติอะบางคนจับ รายได้ เปิดมีรายได้5ช่องทางแต่ว่าไอ้3ช่องทางอะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังอย่างที่คุณวางแผนไว้เฮ้ยแต่คุณอย่าลืมสิว่าเนี่ย มันยังมีสองอย่างอะที่ มันยังไปได้ดีแล้วก็ไปได้สวยแล้วมันก็ทำเงินให้คุณทำไมคุณไม่ กลับมาพัฒนาไอ้ตรงจุดนั้นอะให้อย่างจริงจังแบบจริงๆจังๆแล้วท่านก็บอกว่าการทำงานเนี่ยมันให้ผลตอบแทนก็จริงแต่ไอ้ผลตอบแทนที่ได้มา คุณต้องรู้จักใช้รู้จักเก็บแล้วก็ รู้จักแล้วก็ไม่ไว้ใจคนอื่นมาค่ะอย่าไว้ใจอะไรที่ฉาบฉวยนะคะแล้วก็ให้ระวังกิเลสและก็ความโลภของตัวเองให้ดีนะคะมันจะเป็นการนำไปสู่ความขัดแย้งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่3ใบต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวหมอผิงจะดูไพ่ให้อีก3ใบนะคะ เนี่ย หน้าไพ่ก็ยังบอกเลยนะว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีไอเดียใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอกล้าคิดกล้าทำฉันแบบฉันคิดแล้วก็ฉันไปเลยฉันลุยเลยฉันลองทำเลยฉันไม่ใช่คนที่จะแบบว่าเอ้ยนั่งคิดนอนคิดแล้วก็ฝันนะคะแล้วความคิดของคุณเนี่ยไอเดียของคุณอ่ะมันเป็นไอเดียที่มันเจิดแล้วก็น้อยคนนะคะที่จะคิดแล้วจะทำได้นะคะบางคนนะคุณเป็นคนกลุ่มน้อยที่คิดแล้วทำแล้วลงมือทำแล้วทำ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 อยู่อย่างนั้นน่ะทุ่มเทอย่างสุดกำลังนะจนวันนี้สิ่งที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือ ผลตอบแทนที่ตอบแทนคุณมาอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆมันอาจจะไม่มากนักแต่มันก็เป็นผลตอบแทนจากการ ขยันทุ่มเทแต่คุณก็ยังไม่หยุดนะ พลังงานของคนแบกมากเลย คือได้มาแล้วอ่ะฉันได้อย่างหวังแล้วแต่คุณก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆคุณเป็นหนึ่งคนนะที่แม่หมอกล้าพูดเลยว่าอนาคตนะคะ รวยแล้วก็มีแนวโน้มเป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่อีก5ใบนะคะเพื่อที่จะสรุปกันนะคะว่า ดวงครึ่งปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ฟังกันเพลินๆแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะหรือ กดไลค์กดใจกดติดตามมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคนะ เปิดอีก5ใบ เห็นไหมดวงคุณอ่ะมันเป็นดวงของคนที่จะ ประสบความสำเร็จรวยก็รวย นะ แต่ว่าต่อให้ฉันจะสับไพ่อะไรขนาดไหนมันเป็นพลังงานของคุณคุณก็ต้องรับไปนะคะว่า คุณนะเป็นคนที่ขยันขันแข็งทุ่มเทค่อนข้างที่จะหนัก ทุ่มเทอย่างสุดกำลังและทำมันด้วยความรักนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรไปที่ไหนยังไงนะคะเกณฑ์เดินทางอะไรก็ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนะคะเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่อเสียงบางคนนะคะนับถือท่านพญานาคราชด้วยนะคะบางคนไปขอพรท่านมานะคะแล้วก็ได้ความสำเร็จจากท่านนะคะท่านก็บอกว่า ถ้าได้รับความสำเร็จแล้วก็ ให้ทำความดีนะคะคืนสู่สังคมด้วยนะคะแล้วท่านก็เตือนมาว่าอย่าโลภในกิเลสนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่จีรังและไม่ยั่งยืนวันนี้มีได้พรุ่งนี้หมดได้นะคะยามขึ้นอย่าเหลิงแล้วก็ยามลงอย่าท้อนะคะบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นไปดังใจที่คุณคิดสิ่งวันนี้ไพ่สรุปเลยนะคะท่านบอกว่า ให้ควบคุมกิเลสและความโลภของตัวเองให้ได้นะคะ เวลาลงอย่าท้อเวลาขึ้นอย่าเหลิงนี่คือ ครึ่งปีแรกของคนที่เลือกกองไพ่ไปที่หนึ่งนะคะหากดวงนี้ใช่หรือดวงนี้ชอบหรือยังไงนะคะก่อนอื่นเลยกดไปแล้วก็กด Subscribe แม่หมอไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่ใบที่2นะคะหรือเลือกพระแม่กาลีภาพนี้นะคะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะว่านี่ครึ่งปีหลังเนี่ยตั้งแต่มกรามาไม่ใช่ครึ่งปีหลังดิตั้งแต่มกรามานะคะจนถึงมิถุนาเนี่ยครึ่งปีแรกของคุณอะจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมีอำนาจนะคะเป็นคนที่ แข็งนอกอ่อนในนะคะมีความเมตตามีความกรุณาต่อเพื่อนแล้วก็สัตว์นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่ มี connection เยอะนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนอื่นนะคะที่ค่อนข้างเป็นคนที่กว้างขวางในสังคมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ประคับประคองแล้วก็แบกรับปัญหาทุกอย่างนะคะแต่ดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรแต่ดูภายในใจเนี่ย สิ่งที่คิดสิ่งที่กังวลเนี่ยมี108อย่างนะคะวันๆเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับหรอกนะ คือข้างนอกเนี่ยสดใสแต่ข้างในใจนี่แบบ ฉันจะกังวลฉันจะทำตรงนี้ได้ไหมมันจะเป็นไปอย่างที่ฉันคิดไว้ไหม ในครึ่งปีแรกนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณวางแผน แล้วก็ได้เริ่มลงมือทำแล้วด้วยหลายอย่างเลยนะที่คุณกำลังทำอยู่แล้วตอนนี้คุณก็กำลังกังวลว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่ฉันคาดหวังให้มันเป็นไปไหม ฉันบังคับอ่ะฉันต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นไปไหมนะคะ สิ่งที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จนะคะ อีกประมาณ 5-6 เดือน นับจากที่คุณมาเจอและฟัง คลิปนี้นะคะสิ่งที่พระแม่กาลีบอกนะแต่ว่า ท่านบอกว่า ความกังวลในใจเราอะ เปลี่ยนได้ไหม เอาความคิดความกังวลตรงเนี้ยเอามา ลงมือทำดีกว่าไหม เอามามุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาแล้วก็ทุ่มเทให้เต็มร้อยถ้าวันนี้คุณเต็มร้อย เพิ่มไปสัก 110% ได้ไหมเพื่อให้งานของคุณที่คุณลงมือทำแล้วก็วางแผนไว้อะมันได้ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ท่านก็ช่วยอยู่ส่วนหนึ่ง ท่านช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้แต่วันนี้ ช่วยตัวเอง ให้ได้ 110% ก่อนได้ไหมก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยมันประสบความสำเร็จแน่นอนแต่คุณต้องทุ่มเทมากกว่า 100% นะคะเดี๋ยวมาเปิดไพ่3ใบต่อ เฮ้ย เดี๋ยวมา ดวงของแต่ละคนนะคะมันก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะก็เป็นการรับชมรับฟังแบบสนุกๆนะคะถ้าคุณชอบคุณใช่คุณก็กดไลค์กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวมาดู3ไพ่ไพ่3ใบต่อ เนี่ย คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดเยอะนะคะบางคนนะคะคิดแบบ คิดจนนอนป่วยนอนซมอะค่ะเป็นไมเกรนนะคะท่านบอกเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องไมเกรนนะคะก็ ในช่วงครึ่งปี แรกนี่นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ คนไกลๆนะคะหรือคนที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือของคุณแล้ว การช่วยเหลือครั้งนี้มันจะส่งผลให้ชีวิตคุณนะคะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากคนคนนี้ให้คอยติดตามไว้นะเอ้ยลองดูก็ได้ว่าเอ้ยจะมีคนแบบ 5-6 เดือนเนี้ยจะมีคนมาช่วยฉันจริงหรอหรือเขาอาจจะมาให้แนวคิดแนวไอเดียให้คุณลืมตาอ้าปากแล้วให้คุณหลุดพ้นจากความคิด นี้สักทีนะคะแล้วถ้าสมมติเราฟังแล้วว่าเอ้ยเป็นยังไงหรือว่าเอ้ยมันจริงไหมหรืออะไรยังไงนะคะมาคอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่ใบที่3นะคะหรือเลือกเป็นพระแม่กาลีนะคะรูปนี้นะคะเห็นไหมพลังงานค่อนข้างจะแรง <laughs> ลมแรงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเอ้ยดวงครึ่งปีแรกนะคะตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเนาะคนที่เลือกกองไพ่ใบที่3แม่งทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรแม่งก็ไม่ได้ดังใจหวังค่อนข้างที่จะหงุดหงิด ปีนี้ครึ่งปีแรกเป็นปีทองของคุณละค่ะเอ้ยไม่ว่าฉันจะคิดจะทำอะไรแม่งจับอะไรแม่งก็เป็นเงินเป็นทองหมด เอาอันนี้มาขายแม่งก็เอ้ยขายได้เฉยเลยขายได้แบบงงๆรวยแบบงงๆนะคะ ท่าน ครึ่งปีแรกอ่ะท่านก็แค่จะบอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะรู้ ว่าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนั้นนะคะแล้วคุณนะคะก็เป็นคนนะคะพระมหาธโมนะคะไปไหว้ขอพรท่านมานะคะท่านก็บอกว่า สิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดนะคะในหลายๆอย่างเนี่ยเกี่ยวกับการค้าขายนะคะคุณจะทำมันเป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับคุณได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะด้วยความที่ว่าคุณนะคะเป็นคนที่รู้จักคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเป็นคนที่แนะนำสินค้าหรือเป็นคนที่ช่วยคนอื่นแบบใจจริงแบบไม่ได้หวังผลกำไรนะคะและคุณก็ไม่คิดว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะที่คุณแนะนำให้คนอื่นน่ะสิ่งดีๆอ่ะคุณไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาสร้างรายได้ให้กับคุณเองนะคะท่านบอกว่าการทำดีอ่ะย่อมได้ดีมันถูกต้องอยู่แล้วนะคะให้แนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกค้าให้กับ คนที่เรารู้จักอ่ะนะคะแล้วสิ่งนั้นอ่ะมันจะพัฒนาต่อยอดนะคะมาเป็นรายได้ให้กับคุณหรือทุกวันนี้คุณก็ได้รับมันอยู่แล้วนะคะนั่นคือผลตอบแทนจากการทำความดีแล้วก็ความจริงใจของคุณนะคะวันนี้คุณให้เขา 100% เขาก็ให้คุณกลับแบบ 100% นะคะการคิดการลงมือทำของคุณนะคะด้วยความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะทำให้ชีวิตคุณนะคะครึ่งปีแรกนะคะค่อนข้างที่จะ happy ending เลยนะคะหลังจากที่ปีที่แล้วที่แบบเจอศึกค่อนข้างที่จะหนักมานะคะอุ๊ยฉันปาดน้ำตามาเยอะปีนี้แหละค่ะคือปีทองของคุณนะคะรีบกอบรีบโกยไว้นะคะเดี๋ยวมาดูไพ่3ใบต่อเลยนะคะ เห็นไหมคะ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะโอ้โหกว่าจะฉันจะผ่านมาได้นี่คือแบบปลายปีนี่แบบเลือดอาบสาหัสมากผ่านมาแต่ละวันมีชีวิตอยู่ได้แต่ละวันอยู่ได้แบบวันต่อวันเหนื่อยหนักมากเลยโอ้ยแต่ปีนี้นะ คุณนะคะจะมีโอกาสได้ขยับขยายกิจการนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็มีคนให้ความช่วยเหลือปีนี้เด็ดเรื่องเมตตามหานิยมนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่ใบที่3นะคะเป็นดวงของคนที่มีคนอุปถัมภ์นะคะแล้วส่งผลกับการงานการเงินนะคะค่อยดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีเวลานะคะให้นำดอกไม้นะคะหรือธูปเทียนกลิ่นหอมนะคะไปไหว้ไปกราบสักการะพระแม่กาลีเพื่อให้การงานของคุณเนี่ยเป็นไปแนวโน้มให้ดีขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะท่านจะช่วยเสริมคุณนะคะในเรื่องการงานนะคะแล้วก็ขจัด ความคิดแย่ๆหรือเหตุการณ์ที่ จะ จะทำให้คุณอาจจะเจอเรื่องเลวร้ายท่านก็จะคอยปัดเป่าเรื่องเลวร้ายของคุณนะคะให้กลับกลายมาเป็นดีนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่5ใบนะคะเพื่อที่จะเป็นสรุปนะคะให้กับคนเลือกกองไพ่ใบที่3กองไพ่ใบนี้ทำไมแม่หมออ่านเร็วไปกว่ากองไพ่ใบอื่นนะ ฉันงงมากเลย ทุกครั้งเลยเวลาทำคลิปนะไพ่ใบที่3นี่คือฉันอ่านแบบว่าแทบแรปโย ถ้าเป็นแบบพลังงานของคุณนะคะก็กดไลค์กดใจไว้ให้กันด้วยนะคะ5ใบนะคะสรุปให้นะ ว้าวมันเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ครึ่งปีแรกของคนนะ ความรู้ความสามารถที่มีนะคะจัดไป ใส่เต็มเหนียวนะคะแล้วก็ทุ่มเท เอาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยทุ่มเทกับ การงาน ความขยันที่คุณลงแรงไปเนี่ย ใส่แบบยั้งนะคะถ้าวันนี้ใส่ไปแล้ว200ใส่ไปอีก20นะคะให้เป็น220เลยนะคะให้มัน รู้แล้วรู้กันเลยนะคะความสำเร็จปีนี้นะคะครึ่งปีแรกมานะคะมาแน่นอนนะคะแล้วก็มีเกณฑ์แบบเริ่มจับทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็อุ๊ยเราจะบอกว่า คนที่เลือกกองไพ่ใบที่3นะ ครึ่งปีแรกเนี่ยแบบ มีความรู้สึกดีมาก เราเชื่อว่านะคะงานนี้ที่คุณทำอยู่นะคะเป็นงานที่คุณรักแล้วก็คุณถนัดนะคะคุณถึงทำมันออกมาได้อย่างดีแล้วมันตอบโจทย์ชีวิตคุณยังไงมันตอบโจทย์ชีวิตว่าอุ้ยฉัน เคยได้ยินว่ามีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้มีเวลาอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีทั้งเงินและทั้งเวลาคุณน่ะมีโอกาสเป็นคนนั้นถ้า 100% น่ะแม่หมอให้ 70-80% นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นคนนั้นแน่นอนเลยนะคะมันตอบโจทย์ทางด้านความรู้สึกคุณมากนะคะการงานที่คุณทุ่มเท นี้ลง ที่ทุ่มเททำนะคะนั่นแหละแล้วก็มีหลายคนนะ นับถือพญานาคราชด้วยนะคะไปขอพรท่านมาหรือเปล่านะคะถ้าไปขอพรท่านมานะคะคุณก็ได้รับพรจากท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อย่าลืมนะถ้าได้รับพรจากท่านแล้วก็ว่างๆนะคะหรืออยู่บ้านก็ได้นะคะไหว้พระทำบุญใส่บาตรแล้วก็หรือไหว้พระสวดมนต์นะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะคะหรืออาจจะ ทำดีต่อสังคมนะคะแล้วก็ มอบบุญนะคะให้กับท่านด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็แม่หมอก็จะแบบโยไปหน่อยนะคะแต่ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ